เรียกก็
อ่ะ ครับสวัสดีครับนี่เจอจังไหมครับวันนี้ตรวจเช็คซ่อม ไฟฟ้าห้องเช่านะมีดับกลางคืนนะมาด่วน เดี๋ยวมาตรวจเช็คกัน ชั้นไฟชั้น2นะสอง
ชั้นสองชั้นสามชั้นสาม
ชั้น 2 เตอร์ห้องเช่า นี่นะเรียงกันอยู่นี่นะ ชุดนี้นะ13 11นี่เกี่ยวมั้ย
11ไม่มี
อ๋อ 12ไม่มีคนอยู่
11 12 4
4อันนี้เมนเดียวกันนะเนี่ย
อ่าใช่
เดี๋ยวเช็คก่อน มีไฟมาไหมนะจุดนี้เช็คด้วยเช็คแรมนี่นะ เมนอันนี้พ่วงกันอยู่นะเนี่ย ลาย ลูกสะกิด ABB นะครับ ตัวนี้46ก็16แอมป์เนาะ วัดนี่เช็คแรมไม่มี เดี๋ยววัดเทสตัวนี้ก่อน ติดไหมในเช็คแรม อ๋อตัวนี้มีนะครับเดี๋ยวเหลืองๆนะ อ๋อตัวนี้ก็ไม่มีเนี่ยเดี๋ยวนะ
ก็17เนี่ย17เนี่ยมีข้างบน
อ๋อเส้นนี้อ๋อ17ตัวนี้ก็ไม่มีตัวนี้มีนะครับตัวนี้ ตัวนี้เห็น เดี๋ยวต้องปิดแฟลชกัน วัดตัวที่มีกันนะมีจะเป็นอย่างนี้ตัวไม่มีก็จะมืดนะครับเนี่ย ตัวไม่มีดูเมนก่อนมาจากไหน ก็ต้องไล่ตามสายนะชุดนี้ มาไหน อ้าวนี่ไง
นะ
เข้าตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่า
นี่ไงมีอะไรช็อตหรือเปล่า
เขาก็บอกไม่มีเขาก็ถอดปลั๊กหมดแล้วอ่ะ
เอ้ยต้องมีอะไรช็อตแหละนี่ตัดนะ
อ๋อตัวนี้เหรอเราก็หาที่จะดันแล้วก็ดันไม่เป็นแล้วก็หาตัว
ตัวบนนี่ไม่ตัดนะ
เออ
ต้องมีอะไรช็อตแหละแหมไม่ช็อตไม่ตัดหรอก
เนี่ยเราก็หาตัวดันเราไปดันในออฟฟิศอ่ะ
ก็บอกเจ๊อยู่ถ้าตัวนี้ไม่มีตกก็ต้องตัวในออฟฟิศไง น่าจะเป็น
ไม่แล้วเราก็ไม่รู้เรานึกว่าตกเฉพาะห้องใครห้องมัน
โอ้ตัดอยู่เลย เดี๋ยวนะ อะไรช็อต
ไม่เราก็จะไปดูห้องใครห้องมันไงี
เด๋ยวลองปิดห้องก่อน ตัวไหนบ้างนะ
13
เดี๋ยว15ปิด
15 15ไม่มีคนอยู่ปิดไปเลย
ปิดไปเลย 15มีคนอยู่
เออเพราะ15ไม่มีคนอยู่
13มีคนอยู่นะ
13มี
13
11ไม่มี
11ไม่มีปิดไว้เนี่ยไม่มีปิดไว้
แล้วก็ 12มี
12มีเอาปิดไปก่อน
แล้วก็14มี
14ก็มีปิดก่อนนะเมื่อกี้เอาเบรกเกอร์ขึ้นมันยัง
แล้ว 9 9มี
9มีไหม
9มี
เห็นไหม9 9
9มีคน17มีคน
ตัวนี้10 9ตัวนี้นะ
จ้ะ
เมนเดียวกันเนาะ
17ชั้นหมดเลยอ่ะ
17ไม่17มันใช้ได้ยังเนี่ยตัวนี้ ใช่อ๋อ17ใช้ไม่ได้ตัวนี้ปิด โอเคปิดก่อนปิดโหลดก่อนนะเดี๋ยวลองผลักเบรกเกอร์อีกที นี่ขึ้นได้แล้วนะ
เออ
เมื่อกี้ทิปนะ
เออ
เดี๋ยวต้องไล่ดูว่าห้องไหนนะ
เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวไม่ใช่มันยังตัดอยู่
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวต้องลองขึ้นทีละลูกไง เดี๋ยว
7มีคน
เดี๋ยวลองขึ้นก่อนเอา17
17อันนี้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
17ไปไหน
นี่ไงเปิดขึ้นแล้วไงเดี๋ยวเช็ดแรมก่อน มีไฟแล้ว มีไฟมาแล้วนะครับตอนนี้17 17มีไฟแล้ว เช็ดแรมนี่ละง่ายดี17
สายมันสลับกันนะทำไม17อยู่ตรงนี้วะ
เอาก็แล้วแต่เบเกอร์ไง
อ๋อ
ก็มันโยงมาฝั่งนี้ไงตัวเบอร์7ไง
7ห้องเรา
เบอร์9 9มีคนอยู่ไหม
มี
เปิดทีละอันก่อน9
14มี
เดี๋ยวต้องดูว่าห้องไหนช็อตเดี๋ยวก็รู้
13มี
13มีนะ13ไม่ตัดเอ๊ะ
12มี
มีติดแอร์อะไรเพิ่มไหมเนี่ย
ไม่มีเขาใช้แต่กระทะส่วนมากห้องฉันแค่จะใช้กระทะ
เหรอ 12
เพราะโทรทัศน์เขาก็ไม่มีกัน ก็มีกระทะกับพัดลมไง
12 14มีคนอยู่ไหม
4มี
15ก็มีฮะ
15ไม่มี15คือดาดฟ้าไง ห้องที่ดาดฟ้าที่ห้อง
เมื่อกี้มันทิปอ่ะ อ๋ออาจจะโหลดกระชากเมื่อกี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาใช้กี่แอมป์อยู่เดี๋ยวต้องจับกระแสรวมนะครับตัวนี้ นี่เบอร์10นี่ด้วยไอ้นี่เมนมัน50แอมป์ เดี๋ยวต้องจับกระแสกี่แอมป์ไม่รู้ฝาเบรกเกอร์ออกนะครับเดี๋ยววัดโวลต์กัน ดูว่าไฟตกไหมนะครับ
ยุง ยุงก็โหดเหลือเกิน
ไฟก็227โวลต์นะเดี๋ยว มองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยววัดก็ไม่ค่อยถนัดนะ วางกัน ช่างก็มือเดียวนะทั้งจะถ่ายทั้งจะวัด
เอาเลยค่ะ มุดได้เลยมุดกัน
226 โวลต์นะไฟ
ใช่ก็
โอเคไฟก็มาเต็มนะ เบรกเกอร์ก็ไม่มีหลุดหลวมนะแต่ต้องดูข้างบนนะครับ ดูหัวเมนด้วยนะฮะ แต่ที่แน่ดูกระแสก่อนนะครับ กระแสรวม โอ้โหยุงเยอะจัง
เออยุงโหดชิบหายเลย
จับรวม ก็14แอมป์นะครับตอนนี้ มีใครทำอะไรช็อตหรือเปล่า
ไม่รู้ก็ถามว่ามันก็บอกไม่มีห้องไหนช็อตมันก็บอกถามว่ามันก็บอกไม่ช็อต
17แอมป์นะตอนนี้ก็ไม่เกินนะ50แอมป์17แอมป์อยู่นะ อ๋อ11แอมป์ 17.3 แอมป์21แอมป์แล้วตอนนี้ ตอนนี้ใช้ไป21แอมป์นะครับ ดูแอมป์ก่อน21อยู่นะครับ
ยุงหมด
อ๋ออยู่นี่โหดจริง ตอนนี้21แอมป์เปิดทุกห้องแล้วมั้ง
เปิดยังไม่รู้
21แอมป์นะครับก็
ตกลงไปดูเถอะนะ
ไปลองให้เขาเปิดใช้ปกติของเขาอะ เดี๋ยวผมจะดูแอมป์ก่อน21แอมป์นะครับ รอดูโหลดแป๊บนึงนะ21แอมป์ แล้วก็เดี๋ยวดูสายนะมี spark มีหลวมอะไรไหมนะครับ อันนี้ลงแล้ว
ติด
อันนี้12 15เมื่อกี้ขึ้นมากสุด21แอมป์นะ ใช้อะไรไม่รู้หม้อกระทะเหรอ
ส่วนมากฉันน่าจะใช้กระทะ
อ๋อ 15.4 ตอนนี้
เพราะของสำคัญเนี่ย จะทำกับข้าว
ดูหัวเมนนะครับไม่มีอะไรนะ
มันจะทำกับข้าวกันทุกวันเนี่ย
สายไฟก็มีไม่มีละลายนะก็มีแต่ช็อตหรือว่าโหลดเกินนะครับ รอดูอยู่มีเสียบแอร์ขึ้นที่ไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีนะ
มีแต่พัดลม
ตอนนี้ 15.3 นะครับก็น่าจะโอเคแล้ว จะมีตอนทำกระทะไฟฟ้าแล้วห้องไหนไม่ได้ใช้ก็ปิดไว้พี่ ตัวเบรกเกอร์เนี่ยเดี๋ยว หม้อแปลงมันจะทำ
15ไม่มีคนอยู่แต่ 15ไม่ให้คนอยู่แน่ๆมันขึ้นเกินอยู่ดาดฟ้า
10 ปิดนะ15ปิดหมดหรือยังห้องไหนไม่มีคนอยู่อีก
ห้องเบอร์ ชั้นเราอ่ะ
ชั้นไหนอะ
ชั้นห้องที่ไม่มีคนอยู่มี8กับ 8กับอะไรวะจำไม่ได้10
8นะ8 8มีคนอยู่นะปิดนะ
8 กับ10
ปิด ถ้าไม่มีปิดพี่ปิดไว้อย่าให้ไฟขึ้นไป
10 10ไม่มีคน
10เดี๋ยว10ตัวนี้ตัวนี้ก็ปิดนะ
อ่า
ถ้ามีคนปิดไฟไว้
ชั้นเราก็มีสามกับ เท่าไหร่วะ อืม
ก็ไม่รู้ละโอเคแล้วล่ะตอนนี้ ก็น่าจะ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรช็อตหรือว่ากระแสเกินแต่เมื่อกี้จับสูงสุดก็21แอมป์นะ นอกจากช็อตถึงจะตัด
ที่ช็อตมันก็จะตัดตรงนี้นะ
ใช่ถ้าช็อตเล็กไงหรือว่ากระแสเกินนะ
ทุกทีถ้ามันช็อตทีไรมันก็จะให้เรามาดูตรงนี้มันก็เราดันขึ้นมันก็ใช้ได้
ใช่ใช่ถ้าช็อตตัวนี้ได้ตัดแต่นี่แอม
แต่เที่ยวนี้มันไม่เป็นอย่างที่ตรงนี้อะไรเลยไม่รู้สาเหตุ
เหมือนแอมเกินนะผมว่า โอเคประมาณนี้แหละ ครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ ครับซ่อม มาซ่อมด่วนไฟฟ้ารถเดโก้นี่แหละ ไฟ